ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ เรามาดูยายโจ้ทำอะไรนะคะนี่ อะไรคะยายโจ้
เศษ
โอ้ ไปเคี่ยวหมากใช่ไหม
เคี่ยวหมาก
โอ้ เขาก็จะถากเอาแบบนี้นะคะ
ต้นยางใหญ่เนี่ย ต้นยาง
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็จะถากเอาแบบนี้นะคะ
เขาเอาไป
ไปเคี้ยวเนาะนี่
ต้นยังวะ ต้นเศษ
นี่วะ
เบะ เบะ ย่ำนั่นนี่แหละ
ต้นสีแสด
ย่ำก็มันบ่หอม
มันคือบ่แดง
มันมีหอมต้นอันนี้นะ
อ่ะ มันคือมีแดง ค่อยถามอ่ะ มันคือมีแดงนี่ เฮาย่ำ
ครับผม เห็นต้นไม้ต้นนี้ มันต้นอะไรนี่อันนี้
บ่
ฮะ
เออ เขาเอาไปกิน
เหรอต้อง
หมากเหรอ
เออ เขาเอาไปกิน
อ้าว สีครับผม
แต้มโฮขมากเนาะ
นึกว่าโดนไม้ มีดฟันทำอะไร FC
เขาไปเคี่ยวหมากไง
อ๋อ แค่ต้นคูนใช่ไหม
ไม่ใช่ต้นคูนยังไง ต้นคูนนั่นน่ะ
ไม่ มันแทนกันหรือเปล่า
มันมีแท้ๆ เอาไปเคี้ยวเข้าใส่กับพวกแกงคูน
เหรอ
กับผู้กับมะ
นี่เนาะ
อ๋อ ผสมกับแกงคูนด้วย
มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
โอ้ ครับผม โอ้ยครับผม โดนมีดฟันก็หลายแผลแล้วครับผม
เขาจะมาถากเอาเนาะ ไปเคี้ยวเนาะ คนแก่เขาก็จะเคี้ยวเนาะนี่
ฟาด
ฟาดครับบอก
โอ้ มันเป็นอย่างนี้เนาะ ต้นไม้ก็กินได้เนาะ <laughs> โอ้
ต้นไม้อัน ไปต้นอะไรก็ยังกินได้เนาะ
มาอยู่บ้าน บ้านเฮามีบ่ คือมีเห็น
บ้านผมไม่เคยมี ไม่เคยเห็น
เหรอ อยู่บ้านกุนบุญนะคะ เอาอะไรต้นแสนคำนะ มันจะแดงเด้ ใช่ ต้นแสนคำนะมันจะแดง
เลยนึกว่าเขาเอามีดฟันไปทำอะไรครับผม
ใช่ เขาเอาไปเคี้ยว คนแก่เขาจะเอาไปเคี้ยว
คนแก่เนาะ เขากินหมาก
ใช่ เขากินหมากไง
เออ ลองชิม
นี่เนาะ มันก็สุดยอดเนาะ
เออ เดี๋ยวนะ กินเมาอ่ะ
ไม่เมา
กินดิบเปล่า
เราไม่มีหมาก ไม่มีแกงคูน ไม่มีปูน ไม่มีอะไร ไม่มียา มันก็ไม่เมา
อร่อยครับ อร่อย อร่อยดีเนาะ เออ อร่อยเนาะ
นี่เนาะ
เออ นี่ครับผมดี
ถากให้ค่อยแน่
เออ
เก้บ่าวไทโซ่ว้าว ไทโซ่กินอย่างอร็ดอร่อยเนาะ ต้นไม้ก็กินได้เนาะ นี่ โอ้โห ดูทำหน้า อ้าว โอ้ย วาสนาเนาะ ไอ้โจ้เนาะ
บอกแล้วอย่า
โอ้ย โอ้ ไปไหนก็ ไปไหนก็มีแต่คนตดใส่เนาะ ไอ้โจ้ โอ้ย
ข้อมูลนะโจ้นะ
มานั่งทางนี้ก็ช่างนี้ตดใส่เนาะ ไปนั่งตรงนู้นก็เจอแอดไนท์ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเนาะ วาสนาของโจ้สายลุยเนาะ
เสียหมดเลยอ่ะ
ได้ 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 ไม่เป็นไร
เอา เฮาเอ็ดไว้ เฮาเอ็ดไว้
โอเคครับผม คลิปนี้พามาชม
โอ้
นี่นะคะ FC ไม่อยากจะเชื่อเนาะ โจ้ วาสนาของโจ้เนาะ นี่ไปทางไหนก็เจอแต่ตดแต่ตดนะคะ FC เนาะ นี่ ทีนี้ก็เริ่มงานแล้ว อย่าเพิ่ม ให้ค่อยถ่ายก่อน นี่ค่ะ ทีนี้ก็เริ่มงานนะคะ FC เนาะ นี่ เริ่มงานแล้ว ไม่ต้องถึงช่างไฟเนาะ นี่ อะไรก็โจ้เนาะ โอ้ อะไรก็โจ้ ใช่
ตดใส่โจ้
อะไรอะไรก็มีแต่โจ้
โจ้ได้อยู่
นี่เนาะ เราก็จะขนเหล็กลงนะคะ FC เนาะ นี่ โอ้โห
เอาลงให้ละกันโจ้
เพิ่นเอาลงหลายให้เนาะ เขาตดใส่เพิ่นหลายก็แม่นเพิ่น นี่นะคะ FC เนาะ นี่
ผีจะมากินคอพี่ตอนเย็นนี่แหละ เอาถุงมือไปไหน
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ